กุมขมับแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้แม่หมอนวดให้แม่หมอนวดให้พ่อหน่อยนะ กุมขมับแล้ว
ไปลูกไปมือทีนี้
งบบานนะฮะ
นี่หนูลงไปก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยว
แม่หมอไม่นอนเหรอแม่หมอนะ
ไม่หนูน่ะแค่ไปนอนเฉยๆ
เนี่ย นอนอะไรนะนอนสวย
นอนเฉ
ๆนอนเฉยๆอ๋อ
ยๆหนูน่ะแค่ไปนอน เริ่มจะฝนตกนะนะ
นึกว่านอนตื่น นึกว่านอนสวยๆ
เมื่อกี้
เมื่อไหร่พี่นุกกี้จะมาหาเนาะ <laughs> พี่นุกกี้ยังไม่สับยังไม่หายเลย
หนูยังอยู่ในคำใดใดอยู่นะ หนูหนูมันต้องไป
ครับ
เลย นี่หนูย่านหมา
หนูยังไม่ลงไปเลย
หนูย่านหมานั่นหมาพี่แก่น่ะ
ไหน
เมื่อกี้มันห่อกันก็เสียงดังสนุกไปเป็นแก้ตายมาเสยเลย
เหรอ
ไฟเดิมเดิมประดันดี ดันแก้หรือประดันดิน ก็สื่อบ้าเสยเลย
อืม
เออฝันแกต้องปิดหู
บอก เอฟ ซี มาช่วยมาช่วยสร้างบ้านหนูหน่อยเร็ว <laughs> นะครับใครว่างนะฮะมาช่วย
ใครเปิดประตูนะฮะ ใครเปิดประตูหน้าคะกระโดดไปนะ
นี่พ่อหนูไงเปิด พ้นมาแล้ว เสื้อผ้าใครเอ่ยตากไว้แม่ครับ
ยิงเก็บเสื้อผ้าไปหน่อย
ฝนมาแล้ว
แก้ว ระวังตกพุกไปนะ
ระวังตกปุ๊บ
หนูปิดแล้ว
อย่าเปิดประตูเดี๋ยวตกพุก
ปิด ตอนหนูกระโดดนะหนูต้องต้องดมตีนกาเนี่ย
ครับ
ตีนกาฟ้าเสยเลย เอ้ย
ไปนะ
ระวังตกปุ๊บไปนะ
นี่ แล้วสิแล้วฝุ่นก็ทำ
ฝนตก
อืม
ฝนตก
เอาลงเลยครับ
ฝนตกเดนลงมาฝนตกเดนลงมา
มันเหลวพวก
เดนลงมา ดอที่ดำดำดำโดที่ดำดำดำโดที่ดำโดที่ดำดำดำหัวที่ดำโดที่ดำดำดำโดที่ดำดำดำ
อันนี้กองเชียร์นะครับกองแตก
อังเชียร์
กองเชียร์
รู้จักกวางเชียร์นะกวางเชียร์
กองเชียร์เป็นยังไง
กวางเชียร์ คือกวางเชียร์ เว้ย แสบ
เขาเชียร์ยังไงคะ
ขอเชียร์แบบนั้นอ่ะ
แหมไม่ใช่อันนี้ผสมปูน
ไม่เก่ง
เขาเขาเชียร์ต้อง สู้สู้
ถอย
นี่
ไหล
<laughs>
ไปขึ้นมาข้างบนไปฝนตก
ฝนตกนะแม่หมอ
หนูก็วิ่งหนีเลย
ว่า
วิ่งหนีมุนไปเหมือน
ฝนตกแม่หมอก็จะวิ่งหนีแม่หมอบอก
ว่าต้องต้องอยู่ในคันใด
อ่า
อยู่ในคันใด
น้อยนะรายการ
มาขึ้นไปเลย
แม่หมอสุดยอด อันห้องน้ำเก่าก็หนีใส่จากท่อ สามคือกัน
อืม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  ค่ะ หนึ่งสามค่ะ หนึ่งให้มาหนึ่งสองค่ะ หนึ่งสองค่ะ
แค่เดียวพอเลยบ่
หนึ่ง
โอ้โหก็ยังดีเลย
สองค่ะ
พอเลยเฮ้มันให้น้ำมันเต็มพอดีเลย
หนึ่งสองค่ะ
น่าจะสูสี
หนึ่ง
แต่แล้วแต่เจ้าได้เอาจากเส้น
สองค่ะ
ฮะ เต็มกรอบดีวะ เออ
มันจิพออยู่ว่าเต็มกรอบ
สาม
ต้องไป ไปบายไม่ได้แล้ว
เต็มกรอบ เต็มกรอบ ว่าเอาลงเอาลงแล้วไป หมดอะไรนี่มัน มันเริ่มมีกระสอบนะปูนนะโบราณอยู่เนาะ
อืม
มันฝนตก
แต่มันพี่เลือกโพดมันบ่พอได้หินทรายนะ
ไป
หินทรายจะไม่พอ
ได้เลยที่พ่ออ่ะ
เออ
เอาละที่พ่ออยู่นี่ครับเอาหินลง เอาเอาดินลงเนาะตาเนาะ
โอ้แล้วแต่สร้างแหล้วไม่เคยเอ็ดได้
เอา
เออแล้วแต่เพื่อนไหน
คอย
แล้วแต่เราเราเป็นอันนั้นเราเป็นคนอันนั้น
ผู้อยู่
ฮะ
เราเป็นผู้อยู่ ถามเรา เอาลงอยู่บ่
เอาลงแล้วครับมันบ่พอได้มันสิบ่พอหินทรายนะ
เออ
ทรายก็สิหมด
แล้วก็มาดูช่างผสมปูนนะฮะ เทเพื่อเท พื้น ฐานห้องน้ำนะครับผมเทฐานแล้วก็ใส่เสานะครับผม
ป้าลุงไปล่ะ นู่นน่ะนั่งอยู่ในคันได
เพราะเสาเรามาแปดต้นใช่ไหม มีหกเจ็ด ข้างในแล้วก็อีกข้างนอกอีกต้นนะครับเป็นแปดนะครับแปดต้นแปดฐานนะครับผม คือเสาเม็ดหนึ่งนะครับเพราะว่าระดับเรียบร้อยนะฮะ
บอกใจเชื่อ
ก็จะได้เป็นฐานแล้วก็จะได้ขึ้นโครงนะฮะ เดี๋ยวไปสั่งเดี๋ยววันนี้แอดจะไปสั่งให้เขาเอาเอาต้องขอบคุณ adisorn ด้วยนะครับผม
โอ้ ครับผม
นะ adisorn sakonnakhon นะครับแล้วก็วิรชัยชาแนลนะครับ ที่มาช่วยวันนี้นะครับผม
ตัวผู้ ยู เอส เอ
อ่าแล้วก็อ่าพี่ชมพู่ เอส เอ นะครับผม อ่าอ่าสปอนเซอร์ support นะฮะ
อา
อืมสำหรับน้ำนะครับ
อีกสองอีกสอง
เอาหินมาใส่นะวันนี้ก็จะเทปูนนะครับ เทฐานก่อนนะครับให้ได้ห้องน้ำนะครับอืม
น้ำหลายวันแล้วนะ
ค่อยๆทำกันไปนะครับผมเพราะว่าอ่าทำเท่าที่ทำได้นะครับ
ขอแค่ห้องน้ำเสร็จ
พอแค่ห้องน้ำเสร็จแน่น
ห้องน้ำที่สมที่
เพราะว่าเสานั้นก็จะเป็นเสาครัวนะ
ถูกนะฮะ
นะเพราะโซนนั้นจะเป็นเสาครัวนะครับ
ตอนนี้ฝนมานะฮะ ต้องหลบกล้องนิดนึง
อ่าฝนรินๆหน่อยจังหน่อยดีที่ไม่มีไม่มีฟ้าลงฟ้าร้องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปนี้หน่อยแอดก็จะลงไปสั่ง
หนูต้องขึ้นมาสูงสูง
ไปเอาเหล็กขึ้นมานะฮะ เหล็กอ่าใช้เหล็กสี่นิ้ว สี่คูณสี่ประมาณสี่เส้นนะฮะเส้นละเก้าร้อยนะ ที่เขาบอกนะครับผม แล้วก็
ไล่
เอามายึดเป็นคานนะครับผมเดี๋ยวจะอ่าถ่ายให้ดูต่อไปนะครับว่าพอใส่คานแล้วเราจะใส่
ไล่ มก ใจเดียว
อ่าพื้นสำเร็จยังไงนะครับผมแอดก็ไม่เคยทำนะฮะมาดูมาดูลองดูกันด้วยกันนะ ก็นี่ก็คือเป็น เป็น
อืมอืมอืม
ความรู้ใหม่เลยนะครับ ที่เพิ่งจะเคยเห็นนะครับผม
นี่คือกับได้
พอเทใส่พื้นสำเร็จแล้วก็เราจะเทอ่านะเทพื้น ปานหน้าอย่างนี้นึงให้พื้นเสมอนะครับ
กับไป กับไป
เอ๊ะนี่ยาอยู่พ่อพอดีดิ
ขอบคุณนะครับที่มาให้ให้กำลังใจตลอดเลยนะครับ
เออแม่น หินหลายครับหินหลาย
อ๋อใส่หินไปเลยแมน
เอ อ
เออ หินไปอึดนะห้องโลด
หินภูเขาด้วย
หินภูเขา
พ่อตัวนี้ อันพ่อนี่เลยจ้ะ
เฮ้ยหินมิตาอ๋อบอกว่าหินมิตานั้นได้มิตา
แข็งแรงแน่นอน
อ่ามีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
<laughs>
<laughs> หินนะหินมาหลายล้านปีนะครับผม
หินสีม่วงวะ
หินสีม่วงนะฮะ
เออหินสีม่วงนะ
โอ้โหนะฮะ
อ่า ทำมาหลายล้านปีนะฮะ
นี่เรามีนายช่างนะครับ คุมงานไม่ต้องห่วงนะฮะ
ใช่ครับ
เหลือเหลือวันนี้วิศวะยังไม่มานะ ยังไม่เห็น
อืมเอาวิศวะวิศวะนั้นยังไม่มานะฮะ
ยังไม่มาเยอะฝนตก
อ่ามี
ตอนนี้ก็ เทกันแล้วนะครับ
ไปไป
อ่ะนี่นะครับ
อืม
ตรงนี้ล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวได้คลิปนี้แล้วแอดจะขอลงไปสั่ง
กับบรรยากาศการ ช่วยงานพี่สายบุญ
กินเชือกหวานไหม
ของนะครับว่า
นะครับ ก็ผสมปูนเพื่อ
ใช้ตัว
เชือกหวาน
ที่จะ
ไหนบ้าง
หวาน
เออที่จังหวัดรถ
ทำตีนเสานะครับนะฮะทำตีนเสา อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อาคาร คานอันนั้นนี้ ได้นี่ล่ะ
กำลังจะแตก
กับภารกิจช่วยงานพี่สายบุญนะครับสวัสดีครับ
เทเข้าไป อ่าเทไปที่ฐาน